สวัสดีครับพี่
อันนี้พอดีผมมาจากจากผู้บริหารเลยของวรรณภพ
ค่ะ
อ๋อ
เลยพี่
เอาข้าวมาช่วยอะค่ะ
ครับผม
อ๋อโห
แล้วก็ ใช้โฟมด้วยใช่ไหมคะ เอาโฟมเลยเอาโฟมมาให้
ใช่
แต่มันจะ
ด้วย
เยอะค่อนข้างเยอะมากพี่ก๊อตอยากให้ช่วยยกไปไว้ตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไว้ตรงรถก็ได้เดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่โหเยอะเลยเหรอพี่
อ๋อพี่เลยก็ค่อนข้างเยอะ
มันสี่ร้อยห้าสิบกิโล
สี่ร้อยห้าสิบโล
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะพี่นะ
ครับผม
ครับ
ที่
พี่พี่ก็ไปคุยข้างในก็ได้พี่ฝนตก
มี อืม
ได้เลยอยู่ใต้นี้ใช่ไหมฝน
ครับ
ฝนตก
ขอบคุณมากนะครับพี่ที่มีส่วนในการ
ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันน้ำใจให้กับเพื่อนมนุษย์นะครับพี่เราก็เอ่อเพื่อนร่วมโลกนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่
ค่ะ
ครับ
ให้ใครคนหนึ่งไว้ใจในสิ่งที่ เชื่อมั่นในตัวเราได้
ค่ะ
ครับ
ขอให้ ทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้พี่ๆและครอบครัว
ค่ะ
มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนาน ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามา
ครับ
ครับสาธุครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณน้องด้วยเหมือนกัน
พี่ด้วยก็เช่นกันนะครับ
อืม
นะคะ
ก็ ทำสิ่งดีต่อไปนะครับอันนี้เราก็
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาช่วยนะครับทางข้าว
น้องถ้าถ้าไม่พอบอกอีกนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เอามาให้อีก
ครับ
เออ นะคะ เห็นว่าใช้ทั้งข้าวแล้วก็ใช้ทั้งโฟมพี่เลยเอามาสองอย่างเลย
ขอบคุณมากครับพี่ครับ ครับ
นะคะ แล้วน้องรถจอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยังไงให้ให้เนี่ย พี่ๆเขาช่วยกันยก
ได้ได้ครับ
เอาไหมคะ
เดี๋ยวเอาเอาไว้ที่รถก่อนพี่มันจะไม่หายใช่ไหม
ขับไว้ที่รถก่อนได้
มันจะไม่หายใช่ไหม
แต่มันจะวางได้เปล่าพี่ มันน้ำหนักมันใช้ได้อยู่นะ
ได้ไหม
หรือเราพี่เราไปหาที่ไว้ยังไง
ก็เดี๋ยวผมไปพี่ยกมาไว้ที่รถก่อนได้เดี๋ยวผมไปแจ้งตรงที่ก่อนขอบคุณครับ
ได้ได้
ได้
ครับ
ได้เดี๋ยวช่วยยก
ได้ได้